สวัสดีจ้ะ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการใส่กระเป๋า Givi ของ ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะฮะ Kitaco Edition นะครับ เพื่อนๆในคลับถามมาเยอะว่าใส่ยังไง ใส่ไม่เป็นใช่ไหมนี่ฮะผมสาธิตให้ดู เริ่มต้นครับ นี่เลยฮะ สายนะมันจะมีอยู่ทั้งหมดสามจุดนะฮะตำแหน่งอยู่สามจุด จุดที่หนึ่งจุดที่สองและจุดที่สามนะฮะ ทริคก็ฮะก็คือง่ายๆฮะเราจะต้องถอด อ่าอันล่างสุดเนี่ยออกมาก่อนนะฮะ ถอดสายออกมา อย่างนี้ ให้มันอิสระอย่างนี้นะฮะ วิธีการใส่ ง่ายมาก นี่ครับ อย่างนี้นะฮะ ใส่เข้าไปนี่นะฮะ สังเกตตรงช่องนี้นะฮะ อย่างนี้ครับ เราต้องถอดตัวคลิปล็อกเนี่ยออกมาก่อน อย่างนี้ครับ แล้วเอาสายนี้เสียบเข้าไปในช่องนี้ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้เข้ามาในช่องนี้ นะครับ แล้วก็ส่วนสายนี้ อ้อมมาทางด้านหลังนี้นะฮะเข้าไปอย่างนี้ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่ตัวล็อก กลับเข้าไปเหมือนเดิม ตัวล็อกก็อย่างนี้นะครับ ปึ๊บดึงเข้าไปครับ ข้างนี้เหมือนกันเลย ปึ๊บเข้าไปอย่างนี้ฮะ ย้อนกลับเข้ามาตรงนี้ ปึ๊บ อันนี้แค่จับไว้ก่อนนะฮะคร่าวๆส่วนด้านบน ด้านบนนี่นะฮะ สายตรงนี้เข้าไปช่องนี้ครับ ปึ๊บ แล้ว ใส่อย่างนี้นะฮะดันเข้าไปให้สุด ปึ๊บ ล็อกแล้ว นี่นะฮะสายสายนี้ เข้ากับหูที่เป็นผ้าล่มนะฮะหรือไม่ก็ มันจะมีพลาสติกตรงนี้ นี่ครับ ปึ๊บ ล็อก เดี๋ยวนะฮะ จะใส่ยากนิดนึง แต่ไม่ยากเกินใจแน่นอน ชึบ เรียบร้อย แค่นี้ฮะ ง่ายๆ แล้วก็ หัวใจสำคัญคือสายด้านหลังนี่นะฮะ ดึง ดึงให้สุดล็อกให้ตึง ทีนี้มันจะไม่สะบัดละ นี่ฮะเดี๋ยวใส่ให้ดู มาล็อกยังไงดึงยังไงให้มันตึง แฟบนี่ครับ ดึงกลับเข้าไป อย่างนี้ อย่างนี้ ดึงจนตึงนะฮะ แล้วก็ดูตรงสายตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็คือตัวล็อกเก็บสาย เก็บไว้อย่างนี้ฮะ มันจะได้ไม่สะบัดตีเข้าไปที่ล้อหรือหรือเอ่อ ซี่ลวดของเรานะฮะ จะได้ไม่เป็นอันตราย แค่นี้เอง ง่ายๆนะฮะ เอามาดูนี่ฮะ พอใส่ออกมาแล้วก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เลย นะจ๊ะ เรียบปะ เรียบร้อย ใส่ง่ายได้ ขอบคุณครับ